สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วฟันธง อัศวิน อยู่ใต้เงาประยุทธ์ ภาพชัดสืบทอดอำนาจ คนกรุงยิ่งไม่เลือกเลย โดยเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2565 นายพนิษฐ์ วิกิตเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อความ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พนิษฐ์ วิกิตเศรษฐ์เรื่อง บิ๊กวิน ในเงาบิ๊กตู่ ว่าหนึ่งภาพล้านความหมาย ผมเชื่อว่ามีคนตั้งคำถามถึงท่าทีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงไม่กี่วันมานี้โดยเฉพาะการลงพื้นที่และให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยเฉพาะในวันที่ 30 มีนาคม พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แม้จะระบุว่าไม่ได้เชียร์ใคร แต่คนส่วนใหญ่ที่ได้ยินได้อ่านต่างตีความว่าหมายถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ฉะนั้นถ้าจะหาเสียงลองถามต่อไปสิว่าของเดิมที่ทำมาแล้วมีอะไรบ้าง เขารู้หรือยัง และจะทำอะไรต่อตรงนั้น หรือจะทำอะไรใหม่ ถ้ามารื้อทิ้งทั้งหมด ถามว่าจะไปได้อย่างไร คำว่าจะทำอะไรต่อ มันสอดรับกับสโลแกนของพลตำรวจเอกอัศวิน ที่ว่ากรุงเทพต้องไปต่ออย่างบังเอิญ อีกวันต่อมาช่วงเย็น 31 มีนาคม พลเอกประยุทธ์ควงแขนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่คลองโอ่งอ่าง รับฟังปัญหาพี่น้องประชาชน โดยเป็นภารกิจที่ไม่ได้อยู่ในกำหนดการอีกครั้ง นายพนิษฐ์กล่าวว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้คงไม่แปลกอะไร หากแต่การเลือกลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างในช่วงนี้และวันเดียวกับที่มีการรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันแรก มันยิ่งทำให้คนปักใจเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์กำลังช่วยพลตำรวจเอกอัศวินหาเสียงทางอ้อม แม้ไม่ได้มีประโยคไหนสื่อถึงก็ตามที เพราะการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างจนได้รับรางวัลต้นแบบในการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตเมืองของเอเชียประจำปีค.ศ. 2020 จากโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ ซึ่งการประกาศรางวัลไปเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2563 เป็นสิ่งที่พลตำรวจเอกอัศวินใช้เป็นผลงานมาโดยตลอดและนำมาหาเสียงในครั้งนี้ด้วย พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นตั้งแต่วันแรกที่รับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มันจึงสร้างความหวาดระแวงและไม่ไว้วางใจ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ว่าจะจัดการเลือกตั้งได้บริสุทธิ์ยุติธรรมจริงหรือไม่ และจะมีการใช้กลไกฝ่ายอำนาจมาเอื้อให้กับผู้สมัครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษหรือไม่ ในเมื่อผู้นำยังทำตัวสองแง่สองงาม ลับๆล่อๆ การที่ผู้มีอำนาจไม่ได้วางตัวเป็นอิสระตามหน้าที่ของตัวเอง ย่อมสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับผู้สมัครคนอื่นๆ การกระทำแบบนี้มันไม่เพียงทำลายบรรยากาศการเลือกตั้งที่คนกรุงรอมา 9 ปี หรือเป็นการตัดสิทธิ์คนกรุงให้ได้รับสิ่งดีๆเท่านั้น แต่มันยังทำให้รู้สึกว่ามีใครพยายามที่จะรักษาอำนาจของตัวเองไว้ โดยทำทุกอย่าง ให้คนจากฝ่ายตัวเองชนะ นายพนิษฐ์กล่าวต่อว่าเมื่อทำกันแบบนี้มันจะยิ่งตอกลิ่มให้การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันที่ 22 พฤษภาคมนี้แบ่งเป็น2ฝ่ายและเป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายเผด็จการกับฝ่ายประชาธิปไตยด้วยพลตำรวจเอกอัศวินจะสลัดภาพพลเอกประยุทธ์ที่เป็นคนตั้งมากับมือไม่ออกรวมทั้งก่อนหน้าที่ได้รับการแต่งตั้งด้วยคำสั่งคสช.และดำรงตำแหน่งผู้ว่ากทม.มา 5 ปีเศษแม้จะพยายามทำตัวและลงแข่งในนามอิสระผมไม่แน่ใจว่าการที่พลเอกประยุทธ์ทำแบบนี้มันจะช่วยกระตุ้นคะแนนให้กับพลตำรวจเอกอัศวินได้จริงหรือไม่อาจเป็นดาบสองคมทำลายคะแนนของพลตำรวจเอกอัศวินเสียด้วยซ้ำเพราะคนกรุงไม่ชอบอะไรที่มันไม่แฟร์ระวังคนจะไม่เอาพลตำรวจเอกอัศวินเพราะกลัวจะได้พลเอกประยุทธ์ที่มีภาพของการสืบทอดอำนาจนะครับนายพนิษฐ์กล่าว งานนี้โดนเข้าแล้วกระแสตีกลับประชาชนถล่มยับหลังพลังประชารัฐ รับศึกหนักโดนทำลายป้ายวอนเห็นใจหากขวางทางให้โทรแจ้งอย่ารื้อทิ้ง โดยเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2565 นางสาวบุญณดาสุปิยพันธ์รองโฆษกศูนย์การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ได้เปิดเผยว่าพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายเรื่องการติดป้ายหาเสียง โดยเน้นย้ำกับผู้สมัครสก.ทุกเขต ให้ใส่ใจเรื่องการติดป้ายให้เป็นไป ตามระเบียบการติดป้ายหาเสียงอย่างถูกต้องถูกกฎหมายที่สำคัญต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนซึ่งทางผู้สมัครสก.ทุกคนให้ความสำคัญและใส่ใจในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ โดยกำชับบริษัทหรือทีมงานติดป้ายไม่ให้กีดขวางทางคนเดินเท้า การจราจรไม่ทำลายต้นไม้และทรัพย์สินของทางราชการ โดยการลงพื้นที่ตรวจป้ายและแก้ไขด้วยตัวเอง และเมื่อพบเจอความผิดพลาด ก็รับแก้ไขอย่างทันท่วงที เพราะเข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แต่ที่ผ่านมาเพียงไม่กี่วัน หลังรับสมัครเลือกตั้งสก.ต่างเจอศึกหนัก เนื่องจากป้ายถูกทำลาย ถูกถอด แล้วนำไปโยนทิ้งไม่เว้นแต่ละวัน ทางที่ติดป้ายตามระเบียบการติดป้ายอย่างถูกต้องทุกประการ จึงวอนขอความเห็นใจ อย่าทำลายหรือทิ้งกันเลย นางสาวบุญณดากล่าวต่อว่าสุดท้ายหากพี่น้องประชาชนพบป้ายของพรรคที่ถูกทำลาย ชำรุด หรือกีดขวางการสัญจร ให้รีบแจ้งเข้ามาโดยด่วนทางพรรคจะรีบจัดการแก้ไข และหากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทาง เพราะทุกเสียงของพี่น้องประชาชน คือสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญอย่างที่สุด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ก่อนที่จะติดตั้งป้ายหาเสียงก็ควรใช้สามัญสำนึกสักนิด จะได้ไม่ต้องรอให้ใครมาร้องเรียน ประชาชนเขาคงคิดว่าเป็นขยะมีพิษละมั้งครับ คงอดทนอดกลั้นไม่ไหวนโยบายทำไม่ได้สักอย่างอะนะ สร้างสถานการณ์หรือเรื่องจริง ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คนเขาไม่เอาอะค่ะ ไม่ต้องพยายาม จะได้ไม่เปลืองงบตรงนี้ เอาไปใช้พัฒนาอย่างอื่นได้ดีกว่า ทำไมต้องให้ประชาชนมาทนเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ แต่ดันทุรังเพื่ออะไรล่ะ สาบสูญเถอะค่ะ ทั้งคณะไม่น่าจะกล้าลงไปเดินด้วยนะคะ เดี๋ยวหมาเห่านกขี้ใส่ตะกรวดไล่กัดนะคะ แล้วคิดว่าคนแบบนี้จะเป็นตัวแทนเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ไหม ขนาดตัวเองยังสร้างปัญหาให้ประชาชนต้องไปเรียกก่อนถึงจะแก้ไขเลย พวกที่ติดตรงที่มีทางรถเลี้ยวน่ะทุเรศมากๆ เพราะบางรถที่มาตรงทำให้เลี้ยวออกยากมากๆ โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากๆนะ ทำตัวน่าสงสารแต่ก็สงสารจริงแหละ พรรคยิ่งอยู่ยิ่งสงสารประเทศมากกว่านะจ๊ะ แสดงว่าเขาไม่ชอบพรรคนี้นั่นแหละครับ เกะกะมากครับ นี่มันยุคไหนแล้วครับ สมน้ำหน้านะพรรคนี้ก็อย่าเอาไปขวางทางเท้าตั้งแต่แรกสิครับ พรรคที่มีคนเกลียดที่สุดในประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณที่ได้เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ